ครับสวัสดีครับสวัสดีช่องลักษณ์ Electronic ครับเครื่องเสียงมือหนึ่งมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่อำเภอสตึกนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านนะครับที่อุดหนุนร้านเล็กๆนะครับผมก็ ร้านเราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับท่านไหนที่สะดวกโอนหรือมารับที่ร้านนะครับเข้ามาได้เลยเด้อนะครับ ชิ้นแรกเลยของวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวสาย multi-core นะครับ ตัวนี้ยาวยี่สิบห้าเมตรนะครับ เป็นแบบนี้นะ เปิดตั้งแต่ระบาดนี้ อ้าว มันมันเปิดได้นะครับ นี่ครับ มันเปิดได้เดี๋ยวเดี๋ยว หาอะไรเงี้ยก่อนครับพี่น้อง แข็ง ก็ตัวนี้ยาวยี่สิบห้าเมตรนะครับ แข็งแข็ง ยาวยี่สิบห้าเมตรระวังบาดมือเจ้าของ นี่ ตัวนี้เป็นตัว มีแปดคอนะครับแปดคอ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยาวยี่สิบห้าเมตรนะครับใครที่หาอยู่นะครับผมก็ขายเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแจ็ค lead เดอร์นี่ นี่ครับ lead นี่ครับ lead ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ก็ขาย ราคานะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ เอาแบบจวดๆเลยพี่น้อง สองพันห้าร้อย อ่า ยาวยี่สิบห้าเมตร สองพันห้าร้อย นะครับ ใครที่หาอยู่เนาะนะครับ ส่วน power ตัวนี้เป็น power ทาดา นะครับทาดาโปรแปดนะครับ ตัวนี้โปรแปดนะครับก็เดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ นี่ครับ ครับเครื่องพร้อมทำงานนะครับตัวนี้สภาพโดยรวมสวยนะครับ นี่ครับ สภาพโดยรวมสวย นะครับ นี่ครับผมนี่ ยังสวยอยู่เนาะนะครับ ตัวนี้นะครับ อย่าดูไส้ในกันเลย อย่าดูไส้ในกันนี่ครับไส้ในแบบนี้เลย นะครับ ตัวนี้เครื่องไม่เดิมนะครับพัดลมมีตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีมูรุ่มแต่งอยู่ข้างในด้วยนะครับผมสี่ตัวโอ้อย่างนี้ก็มีพี่น้องเลยเอ้า จากช่างไหนทำดอกอ่ะ ขายตามสภาพนะครับตัวนี้ก็ขับสิบแปดได้นะครับชแนลละสองดอกนะครับ ดอกโครงหล่อวัดไม่เยอะมากเด้อนะครับก็ขายในราคา อ่าราคาซ่อมนะครับอ่ะตัวนี้ก็ ขายนะครับ สามพันห้าร้อย นะ นี่ สามพันห้าร้อย ใครที่เป็นจะเอาไปฟังในบ้านสบายๆแนะนำเลยนะครับเจ้าตัวนี้ขับได้แน่นอนนะครับผมทาดาโปรแปด มีโมรุ่มแต่งด้วยสี่ตัวนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับผมตัวนี้ อ่ะ ครับเดี๋ยวผมพามาดูชิ้นใหญ่ นะครับ ยกซอย ยกซอยผมหน่อย เดี๋ยวพาดูชิ้นใหญ่เด้อบัดนี้ นะ ตัวนี้ อึชุบ นะตัวนี้นะครับจะเป็นเรือดำน้ำนะครับผม หม้อแปลงเพิ่มเลยพี่น้องอันนี้สิบแปดได้เลยนะครับข้างละสี่นะครับ ตัวนี้นะครับตัวแรงเอาเรื่องนะครับตัวนี้ เดี๋ยวดูข้างในครับผม อ๋อทัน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 พี่พี่น้องอือ จะนาบนะครับผมนี่ นี่ครับใครหาอยู่เด้อนะครับนี่ ตัวนี้เป็น power ประกอบนะครับหม้อใหญ่มากนะครับผมคาปาสีลูกแต่ว่าลูกเหมือนอย่างกับลูกอ่า อ่าลูกระเบิดนะครับนี่ ลูกใหญ่นะครับใครที่หานะครับสายประกอบนะครับหนักประมาณแปดสิบโลนะครับ ตัวนี้นะครับแปดสิบโลนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับด้านหลัง แบบนี้ครับใครหาอยู่นะครับราคาไม่แรงนะครับตัวนี้ เก้าพันห้าร้อย บาทเด้อนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สาย power ประกอบนะครับอ่ะมาเอาไปเลยพี่น้อง นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นโฮนิกนะครับผมโฮนิกรุ่น ห้าพัน ตัวนี้เครื่องซ่อมมานะครับ ตัวนี้ขายอ่า หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับสิบแปดข้างละสี่เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ใครที่หาอยู่เนาะนะครับ แล้วก็จะมี ดอกสิบสองนิ้วคานี้นะครับอ่ะ โครงปั๊ม นี่ครับ โครงปั๊มเดี๋ยวเอาลังลังหนึ่ง ครับ โครงปั๊มเด้อนี่ นี่ครับ เป็นดอกรุ่นนี้นะครับโครงปั๊ม คานี้สิบสองนิ้วใครหาอยู่เนาะ ดอกเดิมๆครับสวยๆอย่างนี้เลย นะครับอ่ะ มีอยู่สองดอกสิบสองนิ้วนะครับ ดอกละ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับหกร้อยห้าสิบบาท ใครที่หาดอกคาเนะอยู่นะครับ นี่ครับดอกละหกร้อยห้าสิบบาทมีอยู่สองดอกนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับที่เข้าวันนี้เนาะนะครับสนใจตัวไหนอาจารย์ก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้เด้อนะครับผมอู้ลืมพี่น้อง นี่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  ไมรอยนะครับไมรอยมีเสาหน้าให้เรียบร้อยนะครับ ไมรอย อู้นี่ ตอง เก้า อี นะครับไมโครเทคนะครับขึ้นใหม่เด้อพี่น้อง ใช้งานได้ปกตินะครับอันนี้ตัวใหม่นะครับ แล้วก็มีสายเข้าครอมนะครับ อันนี้สวยๆนะครับ ก็ราคาตัวนี้ขายอยู่ สองพันห้าร้อย นะครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตอง เก้า อี นะครับสนใจลองสอบถามเข้ามาได้เลยมีกล่องให้ครบนะครับผม โอเคครับคลิปนี้คงไม่ลืมอะไรแล้วนะครับหมดเรียบร้อยนะครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เมตตานะครับซื้อสินค้าจากร้านลักษณ์ Electronic เครื่องเสียง มือหนึ่งมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ